สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับ พบกันอีกหนึ่ง อี พี ครับกับช่างโทนนะครับ อี พี วันนี้นะครับ พาเพื่อนๆมาดูเจ้าแอร์เคลื่อนที่นะครับ อี พี นี้แนะนำวิธีการติดตั้งแอร์เคลื่อนที่ในรถแคมเปอร์นะครับ วิธีการติดตั้งยังไงให้แอร์มันเย็นนะครับ หลายๆท่านอาจจะประสบปัญหาซื้อแอร์เคลื่อนที่มาแล้ว ติดตั้งในรถตู้ ต่อท่อลมร้อนออกไปแล้วก็แล้ว มันก็ไม่เย็นนะครับ เย็นก็เย็นน้อย แถมยังกินไฟมากมายมโหฬารเลยนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับว่า จะต้องติดตั้งยังไง ทำอย่างไร ให้แอร์เคลื่อนที่สามารถเอามาติดตั้งในรถแคมเปอร์ได้ ให้รถตู้แคมเปอร์ของเราเนี่ยทำความเย็นนอนหลับสบายด้วยเจ้าแอร์เคลื่อนที่ที่อยู่ด้านหลังผม จะพาไปดูครับ เทคนิคในการติดตั้งวิธีการติดตั้งเป็นยังไง ไปชมกันวืบอ้าว ดูอะไรเนี่ย <laughs> ป้าบครับปุ๊บนี่เลยนะครับ มาตรงแอร์เคลื่อนที่ที่ช่างโทนติดตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวกล้องมันจะงึ้งๆงังๆนิดนึงนะ ขอปรับขากล้องแป๊บหนึ่งอ่าแอร์เคลื่อนที่ที่เห็นอยู่นะครับ เป็นแบรนด์ของ Nature หกพัน บี ที ยู นะครับ Natural เนี่ย เรียกแบรนด์เขาผิด <laughs> เดี๋ยวเขาว่าเอานะครับ เป็นของ Natural นะครับ เราก็เรียก Nature Nature มาตั้งนาน อ๋อ เพิ่งมานั่งอ่านสะกด อ้าว ไม่ใช่เว้ย Natural <laughs> โอเค นะครับ การติดตั้งเนี่ย เพื่อนๆจะสังเกตว่า เอ้ย ทำไมมันไม่มีท่ออะไรเลยล่ะ ไม่มีนะฮะ ไม่มีท่อเลยนะครับ ไม่มีท่อระบายอากาศ ไม่มีท่อระบายความร้อนที่มันเป็นเส้นๆออกไปให้เห็นเลยนะครับ ช่างโทนทำยังไง เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายไปด้วยแล้วก็ให้ดูกันว่ามันเป็นยังไง ผมตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะครับ เจ้าตัวแอร์ตัวนี้นะครับ ติดตั้งแนบติดผนังรถอยู่นะครับ แต่ว่าข้างหลังของมันเนี่ย มันมีอุปกรณ์พิเศษที่ช่างโทนสร้างขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะยกแอร์ออกให้ดูคือปกติมันจะมีน็อตล็อกอยู่ แต่ผมปลดออกไปแล้วนะครับปึ๊บออกมา นี่เห็นไส้เห็นไส้นะครับ พาไปดูกัน ดูด้านหลังแอร์ก่อนแล้วกัน นะครับ อ่า ขอปรับกล้องแป๊บนึง ไม่ใช่มืออาชีพนะทำ YouTube ไม่ใช่มืออาชีพเลยนะครับ แอร์เคลื่อนที่นะครับ มันจะมีด้านหลังเนี่ย มันจะมีช่องลมเนี่ยทั้งหมด สาม ช่องนะครับ ด้านหลังนะ ล่างสุดเนี่ยเป็น Air Inlet ของภาคระบายความร้อนนะครับ ส่วนไอ้รูเล็กๆตรงกลางเนี่ยที่เราเสียบท่อระบายความร้อนออกไปได้เนี่ย ไอ้ท่องวงช้างยาวๆเนี่ย จุดนี้คือท่อระบายความร้อนขาออกนะครับ Air Outlet ของท่อระบายความร้อน ส่วนด้านบนเนี่ย เป็น Air Return นะครับ เป็นอุณหเอ่อเป็นช่องรับลมกลับภายในห้องโดยสาร ตัวนี้จะต้องอยู่ในห้องโดยสาร ส่วนอีกข้างล่างเนี่ยมันห้ามอยู่ในห้องที่เราต้องการควบคุมอุณหภูมินะครับ Air Inlet ต้องดึงจากอุณหภูมิภายนอก Air Outlet ก็ต้องเป่าไปทิ้งข้างนอกนะครับ ก็มาดูช่องที่ช่างโทนทำไว้นะครับ อ่า ตัว จุดบริเวณนะครับ ผมจะมีช่องอยู่ ผมจะมีช่องอยู่สองช่อง ช่องสี่เหลี่ยมซ้ายมือ จะเป็นช่องที่รับ ตัว Air Outlet ตัวท่อส่งลม ร้อนนะครับ ท่อส่งลมร้อน เป่าพุ่งไปข้างล่างนะครับ มันจะมีรูอยู่นะ ช่างโทนเจาะรูไว้ เจาะรูพื้นรถไว้นะครับ Air Outlet ตรงนี้มันจะพุ่งมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมี curve นิดนึง โค้งนะครับ โค้งบังคับดันลมไปข้างล่าง พวกนี้มันเป็นใบพัดลมแบบ blower turbo นะครับ มีแรงอัดอากาศค่อนข้างสูงนะครับ ยังไงมันก็อัดไปได้แน่นอนอยู่นะครับ อัดลงไปตามรูนะครับ อันนี้ Air Outlet นะครับ ส่วน Air Inlet รูนี้ครับ ก็ดึงอากาศ จากภายนอกหมุนเวียนเข้ามา จุดนี้นะครับ อยู่จุดนี้เลย จุดนี้เป็น Air Inlet นะครับ ดูดเอา แอร์ อากาศ ภายนอกเข้ามาหาตัวเครื่อง แล้วก็พ่นออกไป ทิ้งลงไปข้างล่างนะครับ ดูดข้างหนึ่ง เป่าออกข้างหนึ่ง แบ่ง partition ไว้นะ แบ่งห้องไว้ ส่วนด้านล่าง เดี๋ยวจะพาไปดูด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับ รถมันจอดข้างถนนนะ ขี้เกียจพาไปดู เราเจาะรูไว้ข้างล่าง สองส่วนนะครับ แล้วด้านล่างเนี่ยเรามี partition แบ่งนะครับ แบ่งลม Air Outlet ก็จะอยู่ซีกหนึ่งนะ ผมจะตีเฉียงลงไป อธิบายให้ฟังนะ แต่ไม่ได้พาลงไปดู ขี้เกียจมุดรถ มันจะเฉียงลงอย่างนี้นะครับ Air Outlet มันจะพ่นลงแล้วก็เฉียง สี่สิบห้า องศาพ่นไปทางหน้ารถ นะครับ ส่วน Air Inlet มันจะขึ้นมาตรงๆนะครับ ลดโอกาสการ short turn ของ อาอากาศที่มันจะหมุนเวียนมาในการระบายความร้อนของตัว Air Condition นะครับ เนี่ยครับ ทำง่ายๆ ไม่สงวนลิขสิทธิ์ไว้ให้เพื่อนๆทำนะครับ แต่จริงๆแล้วคันนี้ ช่างโทนตั้งใจว่าจะติดแอร์ ยี่สิบสี่โวลต์ในรถนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราทำโปรเจกต์ โหมด Eco เพิ่มโหมด Eco ให้แอร์เคลื่อนที่เนี่ย ก็เลย ต้องเอามาติดตั้งในตัวรถ เพื่อที่จะทำการทดสอบ นะครับว่า ระหว่างโหมด Eco ที่ช่างโทน Modify ขึ้นมานะครับ ใช้โหมด Eco ของช่างโทนกับ Air Standard ที่ไม่มีโหมด Eco เนี่ย การ ใช้แบตเตอรี่หนึ่งคืนเนี่ยหกชั่วโมงเนี่ยจะต่างกันมากน้อยขนาดไหน นี่คือเป็นสาเหตุที่ช่างโทนจะต้องเอาแอร์เคลื่อนที่มาติดตั้งในรถนะครับ เพื่อนๆเอาไปทำใช้กันได้เลยนะครับ กล่องสี่เหลี่ยมใบเดียวนะครับ กว้างเอ่อความลึกมิติความลึกอยู่ประมาณสิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ กว้างสูงก็ออกแบบให้มันพอดีกับแอร์ เคลื่อนที่ของเรานะครับ อ่าเดี๋ยวช่างโทนจะ ขอตั้งกล้องแล้วก็จะเอาแอร์เคลื่อนที่ กลับไปไว้ที่เดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลอง test เปิดแอร์ ปึ๊บ โอเค สักครู่หนึ่ง จับเอาแอร์มันกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ช่างโทนดีไซน์ไว้ล็อกมันจะลงตัวกันพอดี เป๊ะเลยนะครับ มันจะลงตัวแบบพอดีพอดีเลย แล้วก็จะมี ขาล็อกอีกทีหนึ่ง เออ ขาล็อกจะอยู่ด้านล่าง ปึ๊บ นะครับ จะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เป็นฉากล็อกอยู่ ด้านล่างนี้ ล็อกไม่ให้แอร์มันขยับนะครับ เดี๋ยวผมจะยึดน็อต ขอเวลา ยึดน็อตสักครู่ หมุนน็อตกลับคืนที่เดิม ก็พอติดตั้งแล้วก็อยู่แน่นเลยครับ ไม่หนีไปไหนเลย อ่าเดี๋ยวนะลืม มันจะต้องมีฉนวน กันสะเทือนตรงนี้นิดนึง อ่ะ เรียบร้อยแน่นหนาครับ เข้าที่ของมันเป็นที่เรียบร้อย แนบสนิท แล้วก็ตรงช่อง อ ท่อลมนะครับเราก็จะมี ตัวแผ่นฉนวน กันลมรั่ว เพิ่มเติมนิดนึง แปะเอาไว้ อ่ะ จบเรียบร้อยนะครับ เปิด Air Test ครับ นี่ เปิดแอร์ได้เรียบร้อยนะครับ นั่นไงนะ ท่อลม อ่า Air Inlet Air Outlet ก็จะไม่อยู่ในตัวรถนะครับ มันก็จะพ่นลมร้อนออกไปข้างนอก แล้วก็ดึงลมจากภายนอกเข้ามาหมุนเวียนนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ห้องโดยสารของเราเนี่ยทำอุณหภูมิได้นะครับ แต่ถ้าไม่มี Air Inlet Air Outlet หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าระบบสองท่อนะครับ มันจะทำให้มันจะดึงเอาความเย็นจากในห้องโดยสารของเราเนี่ยไปทิ้งข้างนอกนะครับนะ Air Outlet เนี่ยมันจะดึงความเย็นในห้องออกไปนะครับ แล้วไอร้อนที่มันมาจากข้างนอกเนี่ยตามขอบประตูอะไรต่างๆ มันจะแทรกเข้ามา ความร้อนภายนอกมันจะแทรกเข้ามา แทนที่ความเย็นในห้อง เพราะฉะนั้นมันเป็นสาเหตุทำให้แอร์เคลื่อนที่ที่ติดตั้งไม่ถูกวิธีเนี่ย ห้องมันจะไม่ค่อยเย็นอย่างแรก อย่างที่สองกินไฟมากๆนะครับ อันนี้ผ่านการติดตั้งอย่างถูกต้องแล้วผ่านการ modify โหมด Eco เพิ่มเติมขึ้นมาโดยช่างโทน เดี๋ยวเมื่อคืนนี้นะครับทำการทดสอบเอ่อเปิด หก ชั่วโมง โดยเปิดโหมด Eco ไปแล้ว หมดแบตไปทั้งหมด ห้าสิบเก้า แอมป์ฮาวในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวคืนนี้จะทดสอบอีกหนึ่งคืนโดยการปิดโหมด Eco จะไม่ใช้โหมด Eco ก็คือเป็น Air Standard จากโรงงานเลยนะครับ จะดูว่า หก ชั่วโมงเนี่ยไม่ใช้โหมด Eco ที่ช่างโทนสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ย หก ชั่วโมงจะกินแบตเตอรี่ไปกี่แอมป์ฮาวเดี๋ยวติดตามชมใน อี พี ถัดไปจะมีการทดสอบทั้งหมดนะครับ คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปแนะนำวิธีการติดตั้งแอร์เคลื่อนที่ในรถ camper นะครับ camper van หรือรถปิกอัพหรืออะไรก็ตามแต่ใช้วิธีการติดตั้งแบบที่ช่างโทนแนะนำได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคนถามอีกว่าช่างโทนรับติดตั้งเลยไหม <laughs> ตอนนี้ช่างโทนงานแน่นมากครับ นี่ขนาดมาทำคลิปเนี่ยยังเจียดเวลามาทำนิดนึงนะครับ ป้าบหันหน้ากล้องมาทางนี้นิดนึงนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ การติดตั้งนะครับ เจ้าแอร์เคลื่อนที่เนี่ย ถ้าเราติดตั้งไม่ถูกวิธี มันก็อุณหภูมิภายในห้องมันก็จะไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราติดตั้งติดตั้งได้ถูกต้องเนี่ย มันจะทำความเย็นได้ได้ดี แล้วก็ ทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ห้องที่เราต้องการทำความเย็นเนี่ย มันเย็นจริง ๆ นะครับ ประหยัดพลังงานด้วย ไงก็ฝากไว้นะครับ คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นแล้วสนใจอยากจะทำตามนะครับทำได้เลยนะครับ ติดขัดปัญหาตรงไหนก็สอบถามมาทาง คอมเมนต์ของ YouTube ที่ Channel ของช่างโทนได้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างโทนขอตัวก่อนต้องไปซื้อ อะไหล่มาติดตั้งแอร์หลังคาให้รถลูกค้าจอดอยู่ข้างหน้า ตอนนี้โดดงานมาทำคลิปแป๊บหนึ่ง <laughs> โอเค บ๊ายบายนะครับ เจอกัน อี พี หน้าในการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ระหว่าง แอร์ที่ผ่านการ modify มีโหมด Eco จากช่างโทนไปแล้วกับแอร์ standard เดิมๆโรงงานเลย จะ แตกต่างขนาดไหน ประหยัดไฟมากขึ้นมากน้อยแค่ไหน ติดตามชม อี พี ถัดไป อี พี นี้ช่างโทนขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เจอกันรอบหน้านะจ๊ะ ไปแล้วจ้า